กรุผี 3D พระธุดงค์หลอนภูผีหลับ ผจญเปรตยักษ์พันปี หลังจากออกพรรษาแล้วในช่วงฤดูหนาวของทุกๆปี พระสมกับพระยอดมักจะธุดงค์เพื่อแสวงหาสถานที่ภาวนาอยู่เป็นประจำ โดยในครั้งนี้มีจุดหมายที่ภูเขาแห่งหนึ่ง ชื่อว่าภูผีหลับ ซึ่งห่างจากวัดที่จำพรรษาอยู่ประมาณ16 กิโลเมตร โดยมีนายเอ็มซึ่งเป็นเด็กวัดได้ขอติดตามไปด้วย เมื่อออกเดินทางจนกระทั่งถึงกลางป่าแห่งหนึ่ง ก็มีนายพรานคนหนึ่งชื่อนายนก เดินสวนทางมาพอดี เมื่อเขาเห็นพระธุดงค์จึงนั่งลงพนมมือ กราบนมัสการพระคุณเจ้า ท่านจะธุดงค์ไปไหนเหรอครับ อาตมาจะไปภูผีหลับ โยมพอจะบอกทางได้ไหม อ๋อแถวนี้ผมรู้จักดี พระคุณเจ้าเดินไปอีกประมาณ2 กิโลเมตรจะเห็นต้นไม้ต้นใหญ่ๆเราจะเห็นแยกซ้ายกับขวาให้แยกไปทางซ้ายเดินตรงไปเรื่อยๆประมาณ 5-6 กิโลเมตรก็จะถึงภูผีหลับ ขอบใจมากนะโยม ทั้งหมด จึงเดินไปตามทางที่นายนกได้บอกไว้ กระทั่งถึงภูเขาแห่งหนึ่ง ที่ใครๆก็กล่าวขานว่าเป็นภูผีหลับ ทำไมถึงเรียกว่าภูผีหลับล่ะครับ อาตมาเคยได้ยินครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้ว่าสมัยก่อนที่นี่มีผีเยอะแต่ก็มีพระเถราจารย์รูปหนึ่งมาโปรดมาแผ่เมตตาอุทิศบุญให้ ทำให้ผีพวกนี้ได้ไปอยู่ในภพภูมิอื่นๆที่ดีกว่า เปรียบเสมือนว่าผีนั้นได้หลับไหลไปแล้วไม่ตื่นมาหลอกหลอนผู้คนอีก หรือจะเปรียบเปรยว่าผีเป็นกิเลสก็ได้เช่นเดียวกัน เมื่อได้ภาวนาในสถานที่อันวิเวก ได้ขัดเกลาจิตใจรู้จักปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นถือมั่น ผีที่เปรียบได้กับกิเลส ก็หลับไหลไม่ตื่นมาหลอกหลอน เมื่อนายเอ็มเข้าใจแล้วก็ได้จัดแจงทำความสะอาดรอบๆเพื่อปักกลด โดยคืนแรกก็มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้น ซึ่งพระสมและพระยอดก็ไม่ได้หวาดกลัวอะไร เพราะมักจะเจออยู่เป็นประจำระหว่างการธุดงค์ หากแต่เป็นครั้งแรกของนายเอ็ม ซึ่งทำให้เขาหวาดกลัวไม่น้อย เวลาประมาณ2 ทุ่ม ขณะที่พระทั้งสองรูปและนายเอ็ม ทำวัดสวดมนต์เสร็จแล้ว ก็มีนกแสกขนาดใหญ่หลายตัว บินวนรอบๆสถานที่ปักกลด ซึ่งการมาของนกแสกนั้น คล้ายกับเป็นการส่งสัญญาณว่า เหล่าภูตผีวิญญาณกำลังจะปรากฏในไม่ช้า และแล้วมันก็เป็นเช่นนั้น เพราะแค่เสี้ยววินาที ก็มีมือของภูตผีผุดขึ้นมาจากดิน เป็นมือดำขนาดใหญ่ พวกเขาส่งเสียงร้องมาจากใต้ดิน หลวงพี่นั่นมันคือ ผีใช่ไหมครับ เขาคงอยากให้พวกเราอุทิศบุญและแผ่เมตตาให้ ไม่ต้องกลัวหรอกนะโยมทำใจให้สงบให้มีสมาธิ แต่ไหนบอกว่าภูผีหลับคือผีที่หลับไปแล้ว ไม่มาอีกแล้วยังไงล่ะครับ เรื่องนี้เดี๋ยวอาตมาจะเล่าให้ฟังแต่ตอนนี้ต้องอุทิศบุญให้เขาก่อน ว่าแล้วพระสมกับพระยอดก็ทำสมาธิเจริญภาวนา อุทิศบุญแล้วแผ่เมตตาให้กับภูตผีทั้งหลายที่อยู่บริเวณนั้น ส่วนนายเอ็มได้แต่พนมมือตัวสั่น เหงื่อท่วม จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เมื่อพระทั้งสองได้แผ่อุทิศบุญจนเสร็จสิ้นแล้ว เสียงของภูตผีก็เริ่มสงบลง พร้อมๆกับมือที่ผุดจากดินก็ค่อยๆหายไป นกแสกก็บินจากไป แต่ยังไม่ทันไร ก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นอีก เมื่อมีเปลวไฟขนาดใหญ่เคลื่อนที่มาอย่างช้าๆมันเริ่มลามเข้ามาเรื่อยๆใกล้กับที่ปักกลด แต่เมื่อมันเข้ามาใกล้ กลับไม่ใช่เปลวไฟธรรมดา มันเป็นรูปร่างคนขนาดใหญ่ ตัวสูงลิ่ว ร่างของมัน มีเปลวไฟโหมกระหน่ำอยู่ตลอดเวลา เมื่อเปลวไฟร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆมันก็ร้องโหยหวนเพราะปวดแสบปวดร้อนไปทั่วร่างกาย หลวงพี่นั่นมันตัวอะไรครับ ที่โยมเห็นคือเปรต นายเอ็มอึ้งไปสักพัก ตัวเขาเองก็ได้แต่พนมมือสวดมนต์คาถาต่างๆ เพราะไม่อยากให้ผีเปรตตนนี้เข้ามาใกล้ ขณะที่พระสมกับพระยอด ก็ได้สวดมนต์และแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผีเปรตตนนั้น เมื่อมันรับรู้ได้ เปลวไฟจึงลดความร้อนแรงลงเล็กน้อย มันก้มลงมาใกล้ๆพระทั้งสอง พนมมือขึ้น พยายามจะสื่อสารอะไรบางอย่าง แต่ก็จับใจความไม่ได้ ขณะที่พระสมท่านก็ได้ตั้งจิตเป็นสมาธิสักพักหนึ่ง จนรู้เห็นความเป็นไป อาตมาอโหสิให้กับโยมและญาติญาติของโยมนะ เรื่องมันนานมาแล้ว อาตมาไม่ติดใจอะไร เมื่อเปรตรับรู้แล้ว ร่างของเปรตก็ค่อยๆหายไป ท่านสมเกิดอะไรขึ้นหรือ เมื่อนานมาแล้ว บริเวณนี้เป็นหมู่บ้านและมีวัดตั้งอยู่วัดหนึ่ง อาตมาก็เคยบวชเป็นพระที่วัดนี้ ชาวบ้านบางส่วนมีอาชีพเป็นโจร และมีพวกหัวหน้าไม่พอใจ ที่พระสงฆ์ได้สั่งสอนชาวบ้าน ให้รู้จักบาปบุญคุณโทษ ให้เข้าใจพระธรรมคำสอน ชาวบ้านจำนวนหนึ่งก็กลับใจเป็นคนดี ไม่ทำอาชีพโจรอีกต่อไป หัวหน้าโกรธพระมาก จึงลักลอบเผาวัด เผากุฏิจนหมด โดยให้ญาติมิตรของเขาที่เป็นโจรเหมือนกัน มาขโมยพระพุทธรูปทองคำทั้งหมดออกไปด้วย และผลจากการเผาวัดก็ทำให้พระสงฆ์หลายรูปต้องมรณภาพในกองไฟ หนึ่งในนั้นก็คือเขาเอง หัวหน้าโจรคนนั้นก็คือเปรตตนนี้ใช่ไหมครับหลวงพี่ และมือของเหล่าภูตผีที่มาขอส่วนบุญ ก็คือคนที่ขโมยพระพุทธรูปไป ก็เป็นเช่นนั้นแหละโยม เปรตตนนี้ทำกรรมด้วยการเผาวัดเผาโบสถ์และทำให้พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีหลายรูปต้องมรณภาพไป ตัวเขาเองก็ยังหลงผิด ปล้นทรัพย์ทำร้ายผู้บริสุทธิ์มานักต่อนัก เมื่อเขาตายไปจึงทำให้เขาตกนรก พอหมดกรรมจากนรก ก็ยังเหลือเศษกรรมนำพาให้เขามาเกิดเป็นเปรตที่โดนไฟคลอกอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเปลวไฟนี้ร้อนแรงมาก เพราะเกิดจากกรรมที่เขาได้เผาวัดเผาโบสถ์นั่นเอง ทั้งพระสม พระยอดและนายเอ็ม ได้อยู่บนภูแห่งนี้หลายวัน ด้วยการอุทิศบุญแผ่เมตตาทำให้ภูตผีต่างๆสงบลงบ้าง แต่พวกเขายังไม่หลุดพ้นจากบ่วงกรรม เพราะทำกรรมไว้มาก จึงต้องชดใช้ต่อไป เมื่อได้เวลาอันสมควรแล้ว จึงถอนกลดออกจากที่นี่ และธุดงค์ต่อ โดยระหว่างทาง ก็ได้พบกับพรานที่ชื่อนายนกอีกครั้ง นายนกได้กราบขอขมาพระสมกับพระยอด ที่ตนเองได้ทำผิดไป โดยบอกทางให้พระมาปักกลดที่นี่ ซึ่งแท้จริงแล้วไม่ใช่ภูผีหลับ แต่เป็นภูผีหลอก หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ ภูผีตื่น เพราะความจริงแล้วเมื่อถึงทางแยกต้นไม้ใหญ่ ภูผีหลับจะต้องเดินไปทางขวา ส่วนภูผีหลอกเดินไปทางซ้าย ส่วนสาเหตุที่เขาต้องทำอย่างนั้น ก็เพราะมีความไม่พอใจพระธุดงค์มาแต่เดิม เนื่องจากเขาต้องไปล่าสัตว์ที่ภูผีหลับ หากเจอพระ พระก็ต้องห้ามปรามไม่ให้เขาล่าสัตว์ เขาจึงกลั่นแกล้งบอกให้พระไปยังภูผีหลอก จะได้ถูกผีเล่นงานนั่นเอง หลังจากที่ผมบอกให้หลวงพี่ไปปักกลดที่ภูผีหลอกแล้ว ตัวผมเองก็ไปอยู่ที่ภูผีหลับ แต่ปรากฏว่าผมโดนเจ้าป่าเจ้าเขาเล่นงานทำให้ผมหลงทางอยู่หลายวัน หาทางออกเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ข้าวน้ำก็ไม่ได้กิน เกือบเอาชีวิตไม่รอด ผมเพลียจนงีบหลับไป ก็ฝันว่ามีเจ้าป่าให้ผมรับปากว่า จะตามมาขอขมาพระทั้งสองรูป แล้วเขาถึงจะปล่อยผมออกจากป่า แต่ถ้าปล่อยแล้วผมไม่ทำตาม เขาก็จะบังตาให้ผมหลงป่าอีก เรื่องนี้พระทั้งสองก็ไม่ได้ติดใจอะไร เพราะท่านทราบดีอยู่แล้วว่าจะต้องมาพบเจอกับภูตผีต่างๆ ซึ่งผูกกรรมกับท่านมาแต่ชาติปางก่อน โดยเฉพาะพระสมนั้น ท่านเป็นพระที่เคร่งครัดในการปฏิบัติ และชอบทำสมาธิภาวนา เรื่องราวต่างๆที่ท่านเล่าให้กับพระยอดฟัง เป็นเรื่องในสมัยอดีตชาติที่ผ่านมานานแล้ว ซึ่งก็ตรงกับคำบอกเล่าของนายนก ที่ได้ยินมาจากบรรพบุรุษว่า ภูผีหลอก สมัยก่อนนั้นเป็นวัดเก่าแก่ และมีโจรมาเผาวัด กรรมของการเผาวัดทำให้โจรเกิดเป็นเปรต โดยภูผีหลอกหรือภูผีตื่น เป็นแดนผีพิศวง เสมือนเป็นแดนกรรมที่พวกผีต้องชดใช้ไปอีกนาน ถ้าคุณหลงเข้าไปในภูผีตื่น คุณจะแผ่เมตตาให้ภูตผีเหล่านั้นหรือไม่ ระวัง อย่าเชื่อใครง่ายๆในการเดินป่า เตือนแล้วนะครับ คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี 3D ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป คอมเมนต์มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำและพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ